สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ เหรียญเทวบดีบรมครูรุ่นแรกในรอบ100 ปีของหลวงพ่อพัดปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วนนอกจากจะเป็นเหรียญที่ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกอย่างเข้มขลังมากกว่า33 วาระ 6 อารามและ108 พระเกจิคณาจารย์จากทั่วประเทศแล้วจำนวนมวลสารที่นำมาจัดสร้างในครั้งนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นของทนสิทธิ์และหายากทั้งสิ้นนะครับเนื้อตะกั่วชนวนนำฤกษ์ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรายการล้ำค่าเพราะได้ผสมตะกั่วชนวนเก่ามากมายอาทิเช่นตะกั่วนมกรุลั่นทมอายุกว่าพันปีซึ่งเป็นกรุเดียวกับพระท่ากระดานที่มีประสบการณ์ทั้งแคล้วคลาดมหาอุดคงกระพันอย่างมากมายตะกั่วอวนซึ่งเป็นตะกั่วทนสิทธิ์มีพุทธคุณด้านโภคทรัพย์ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนผสมเป็นเหรียญพระเครื่องเนื้อตะกั่วอีกมากมายนะครับอาทิเช่นตะกรุดจักรพรรดิหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีตะกรุดมหาปราบหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมตะกรุดพญาเสือหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันเหรียญพระนารายณ์ทรงครุฑพระอาจารย์จ่อยวัดเวฬุวันซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานเหรียญมหาอำนาจหลวงพ่อวันวัดคลองคูนท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ศิษย์เอกหลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่เหรียญพระพรตฤาษีหลวงพ่อนวลวัดแก้วเจริญปรกใบมะขามหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยนอกจากนี้ก็ยังมีมวลสารเป็นแผ่นยันจานมือของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอเจ้าประคุณสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรหลวงพ่อวิชัยวัดสันติวิหารและหลวงพ่อพัดแห่งวัดห้วยด้วนนำมาหล่อหลอมผสมรวมกันและเมื่อได้ฤกษ์ยามอันเป็นมงคลแล้วจึงประกอบพิธีการปั๊มนำฤกษ์โดยมีการโรยมวลสารมงคลพร้อมฝังตะกรุดทองคำแท้ในทุกเหรียญเมื่อทำการปั๊มเสร็จสิ้นแล้วจึงนำมาทำพิธีจารอักขระเลขยันต์โดยการจารมือแบบโบราณคือการจารอักขระทีละตัวขณะที่ลงอักขระเลขยันต์นั้นก็ต้องมีการว่าคาถากำกับเพื่อปลุกเสกอักขระแต่ละตัวให้มีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังแล้วจึงนำมาประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกอย่างครบถ้วนอีกครั้งโดยหลวงพ่อพัดและพระเกจิอาจารย์อีกกว่า108 รูปหากท่านผู้ชมสนใจก็ร่วมบุญได้ที่ Line @S1587 หรือ KongkapanStore นะครับ อันนี้ก็คือเล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังไปพบกับเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับผีบังตา ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มาบ้างใช่ไหมครับเรื่องราวของอาถรรพ์หรือดวงวิญญาณที่กลั่นแกล้งผู้คนที่เป็นมนุษย์นะครับด้วยการบังตาและทำให้หลายคนนั้นอาจจะต้องหลงอยู่ในป่าหรือบางทีถ้าเราอยู่ในบ้านในเมือง บางครั้งก็หลงไปยังสถานที่ต่างๆที่เราไม่คุ้นเคยทั้งที่สถานที่เหล่านั้นเป็นสถานที่ที่เราใช้เดินทางไปมาอยู่เป็นประจำนะครับแต่จู่ๆก็เหมือนโดนบังตาแล้วก็ทำให้พลัดหลงเข้าไปในสถานที่ใดที่หนึ่งที่เราไม่รู้จัก หรือบางครั้งเรื่องราวแบบนี้ก็จะถูกเรียกว่าผีบังบด ซึ่งว่ากันว่าสิ่งเหล่านี้นะครับก็เกิดจากวิญญาณที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นหรือวิญญาณที่อยู่ในป่ากลั่นแกล้งไม่ให้ออกจากป่าหรือทำให้หลงป่าหรือไม่บุคคลคนนั้นก็อาจจะไปทำสิ่งใดที่เป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนั้นไม่ว่าจะเป็นในป่าในบ้านเรือนทั้งโดยการตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับ ความลึกลับซับซ้อนของเรื่องของจิตวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นหรือแม้กระทั่งเรื่องของป่านั้นเป็นสิ่งที่มีมากกว่าที่เรารู้และที่เราเห็นมากนักนะครับ แม้แต่คนในสมัยโบราณก็ยังย้ำเตือนให้เราระมัดระวังอยู่เสมอเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งในป่าและในสถานที่ต่างๆนั้นว่ากันว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง และยิ่งสถานที่แห่งนั้นถูกครอบงำไปด้วยอาถรรพ์ก็แทบจะเรียกได้ว่ามักจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนกล่าวขวัญและหลายคนก็ต้องพบกับเรื่องราวสยองขวัญชวนให้ขนหัวลุกมากมายเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะเรื่องราวในป่าดงดิบลึกนั้นอาถรรพ์อย่างหนึ่งที่พรานป่ากลัวกันมากก็คือผีบังตาหรือผีพรางตา อาถรรพ์ประเภทนี้นะครับจะทำให้ผู้คนที่ตกอยู่ในอำนาจนั้นไม่สามารถหาทางออกจากป่าได้ได้แต่เดินวนเวียนไปมาวนแล้ววนเล่าอยู่ในป่าอย่างนั้นบางคนก็สามารถมองเห็นคนอื่นๆได้ทั่วไปแต่คนอื่นๆนั้นจะไม่สามารถมองเห็นตนเองได้และเมื่อไปพูดอะไรกับใครก็ไม่มีใครในนั้นได้ยินเลยเรื่องดังกล่าวนั้นหลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับโดยเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาแล้วมากมายโดยสาเหตุส่วนหนึ่งนั้นก็อาจจะมาจากดวงวิญญาณที่อยู่ในป่ากลั่นแกล้งไม่ให้ออกจากป่าหรือไม่ก็อาจจะไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในป่าแล้วก็ทำให้เกิดความไม่พอใจจึงดลบันดาลให้ไม่สามารถออกจากป่าได้หลงป่าวนเวียนไปมาบางครั้งก็ต้องให้ผู้มีคาถาอาคมแก่กล้าเท่านั้นจึงจะสามารถแก้อาถรรพ์เหล่านี้ได้ หากว่าแก้ไขไม่ทันเหตุการณ์ผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจผีพรางตานั้นก็อาจจะเสียชีวิตได้จากความหิวโหยจากความกลัวและความทุกข์ทรมาน และดวงวิญญาณของพวกเขาเหล่านั้นก็จะกลายเป็นตัวตายตัวแทนหรือกลายเป็นผีเฝ้าป่าไปเหมือนกับดวงวิญญาณเหล่านั้นต่อไปนั่นเองครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อมีคนพลัดหลงเข้ามาในป่าอีกดวงวิญญาณเหล่านั้นก็จะทำการพรางตาเหมือนกับที่ตนเองเคยเจอและเคยประสบพบเจอมาก่อนเพื่อหวังจะเอาดวงวิญญาณไปอยู่ด้วยสืบทอดกันอย่างนี้เรื่อยๆไปครับ เท่าที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเหตุการณ์อาถรรพ์ผีพรางตานั้นก็เคยเกิดขึ้นแทบจะทุกป่าบางป่านั้นก็มีให้เห็นเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้งอย่างเช่นข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในดงพญาเย็นซึ่งป่าแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นป่าที่มีความอาถรรพ์มากลำดับต้นๆของเมืองไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อกลางเดือนเมษายนปี 2552 โดยเด็กหญิงอายุเพียง 7 ขวบชื่อเด็กหญิงณัชชาโปงสันเทียหรือน้องเอ๊ะได้เกิดหายตัวไปอย่างลึกลับในระหว่างที่ครอบครัวและญาติๆกว่า 15 คนได้เดินทางมาเที่ยวพักผ่อนที่เขาใหญ่ แม่ของเธอเล่าเหตุการณ์ก่อนน้องเอ๊ะหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงวันหยุดจึงมีคนเดินทางมาท่องเที่ยวที่เขาใหญ่เป็นจำนวนมากซึ่งในขณะนั้นคณะของพวกเธอได้ลงเล่นน้ำบริเวณน้ำตกกรองแก้วที่ตั้งอยู่ด้านหลังศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งเธอและญาติๆมองว่าบริเวณนี้น่าจะปลอดภัยหากว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นก็คงจะมีคนคอยช่วยเหลือได้ทันท่วงที ในขณะนั้นทุกคนต่างเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเวลาแห่งความสุขผ่านไปจนพลบค่ำทุกคนก็พากันกลับบ้านคณะของเธอเองก็เช่นกันโดยได้เดินทางออกมาจากอุทยานแห่งชาติดังกล่าวระหว่างทางนั้นเองแม่ของน้องเอ๊ะรู้สึกเฉลียวใจที่ยังไม่เห็นลูกของตนเองขึ้นรถมาด้วยจึงได้รู้ทันทีว่าน้องเอ๊ะหายตัวไปหลังจากนั้นก็รีบกลับรถไปยังอุทยานอีกครั้งแล้วก็ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานให้ช่วยเหลือซึ่งในขณะนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานผู้ชำนาญเส้นทาง 15 คนได้ออกตามหาน้องเอ๊ะทุกซอกทุกมุมโดยเริ่มจากจุดที่เริ่มลงเล่นน้ำ พวกเขาทั้งเดินหาทั้งดำน้ำก็ไม่ปรากฏแม้แต่เงาของเด็กหญิง สุดท้ายเมื่อใกล้ค่ำทีมค้นหาจึงหยุดเพราะถ้าเกิดว่าตกดึกในป่าแห่งนี้จะมีความอันตรายเป็นอย่างมากแต่การค้นหายังดำเนินต่อไปนะครับ ผ่านไป3 วันเจ้าหน้าที่แทบจะพลิกผืนป่าขึ้นมาดูแต่ก็ไม่เห็นน้องเอ๊ะแม้แต่ปลายเส้นผมพ่อแม่ของเด็กหญิงจึงเริ่มใช้วิธีทางไสยศาสตร์เข้ามาช่วยด้วยการนิมนต์พระสงฆ์เข้ามาทำพิธีขอขมากับเจ้าพ่อเขาใหญ่บริเวณน้ำตกกรองแก้ว ในวันที่ 4 ของการค้นหาช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:30 นเจ้าหน้าที่อุทยานก็พบเจอน้องเอ๊ะอย่างน่าอัศจรรย์นอนสลบอยู่ที่โขดหินด้วยท่าทางที่อิดโรยในขณะนั้นเธอสวมเสื้อยืดสีส้มและกางเกงสีเทาชุดเดียวกันกับที่ใส่ในวันเกิดเหตุแต่น่าแปลกใจก็คือบริเวณที่เจ้าหน้าที่พบร่างของเธอนั้นห่างจากน้ำตกกรองแก้วเพียง300 เมตรเท่านั้นซึ่งบริเวณแห่งนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานและทุกๆคนก็ช่วยกันตามหา สำรวจซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวน้องเอ๊ะในสภาพที่หมดแรงไปส่งโรงพยาบาลนั่นเป็นเพราะว่าน้องเอ๊ะไม่ได้ทานอาหารมาแล้วถึง4วันอาศัยแต่กินน้ำบริเวณน้ำตกประทังชีวิตจากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่บอกว่าบริเวณลำตัวของเด็กหญิงนั้นเต็มไปด้วยทากดูดเลือดและเห็บเกือบ100ตัว หากว่าปล่อยไว้นานกว่านี้ก็คงจะต้องเสียชีวิตจากสัตว์ดูดเลือดพวกนี้หรือสัตว์ป่าจนถึงตายเป็นแน่ หลังจากที่น้องเอ๊ะได้สติพอพูดได้บ้างแล้วพ่อแม่ของเธอก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้ลูกสาวกลับคืนมาซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเด็กหญิงได้เล่าให้ฟังว่าเธอไม่ได้เคลื่อนย้ายหรือเดินไปไหนเลยเธอได้นั่งอยู่บริเวณนั้นมาตั้งแต่ต้นแล้วก็ไม่กล้าเดินไปไหนไกลเธอพยายามเรียกให้คนที่ผ่านไปผ่านมาช่วยแต่ว่าไม่มีใครมองเห็นเธอเลยและไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอแม้แต่น้อยจนกระทั่งเธอเหนื่อยมากจนหมดสติไป เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เรื่องราวอาถรรพ์ของป่าในแถบนั้นแพร่สะพัดไปทั่วผู้คนต่างหวาดกลัวไม่น้อยเพราะขนาดกลางวันแสกๆและมีผู้คนจำนวนมากอยู่รายล้อมและก็อยู่ใกล้ๆไม่ไกลกับบ้านของเจ้าหน้าที่อุทยานแต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ของน้องเอ๊ะนั้นก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแปลกๆทำนองเดียวกันในแถบป่าเขาใหญ่มาก่อนซึ่งผู้มีญาณทิพย์ทั้งหลายต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามีผีพรางตาหรือว่าผีบังตาเอาไว้ เหตุการณ์ที่ว่านั้นเกิดขึ้นในต้นเดือนสิงหาคมในปีพุทธศักราช 2550 โดยมีเครื่องบินเล็กฝึกบินตกบริเวณป่าเขาใหญ่พร้อมด้วยนายภาคินไทยถนอมครูฝึกบินและนายระนบเหลืองวิลาวันนักบินฝึกหัดซึ่งทั้งสองก็ขาดการติดต่อโดยสิ้นเชิงหลังจากเครื่องบินตกภายหลังที่ทราบเหตุการณ์ดังกล่าวเจ้าหน้าที่และครอบครัวของทั้งสองต่างก็พากันตามหาร่องรอยของเครื่องบินและยังหวังอยู่ลึกๆว่าเหตุการณ์เครื่องบินตกในครั้งนั้นจะมีผู้รอดชีวิตซึ่งในขณะนั้นทุกคนต่างพากันไปยังป่ารกทึบแห่งหนึ่งซึ่งชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเป็นจุดที่เครื่องบินตก เมื่อไปถึงปรากฏว่าไม่มีซากของเครื่องบินหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ยืนยันว่าเป็นจุดที่เครื่องบินตกเลย การค้นหาก็ยังคงดำเนินต่อไปฝ่ายครอบครัวของผู้สูญหายทั้งสองก็พยายามหาวิธีทุกวิธีมาช่วยจนสุดท้ายก็ต้องพึ่งวิธีทางไสยศาสตร์ด้วยการบนบานกับศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ขอขมาที่นักบินทั้งสองบินผ่านป่าแห่งนี้โดยไม่ได้ขออนุญาตพร้อมทั้งขออนุญาตเปิดป่าเพื่อช่วยบุคคลทั้งสองให้รอดชีวิต หรือถ้าไม่รอดชีวิตก็ขอให้เจอซากและซากเครื่องบินก็ยังดีแต่หลังจากนั้นทีมค้นหาก็ยังตามหาไม่พบจุดที่เครื่องบินตกสักที หลังจากนั้นครอบครัวก็ต้องพึ่งวิธีทางไสยศาสตร์อีกครั้งด้วยการสื่อสารกับดวงวิญญาณของนายระนบผ่านร่างทรงซึ่งวิญญาณในร่างทรงดังกล่าวก็ได้พูดไว้หลายอย่างโดยมีใจความสำคัญว่าให้พ่อแม่ไปดูจุดที่เครื่องบินตกโดยให้ไปที่เขาใหญ่บริเวณแห่งนั้นจะมีต้นไทรที่ติดกับถนนใหญ่สายนครนายกทางทิศตะวันตกโดยบริเวณนั้นจะมีไร่องุ่นและไร่ข้าวโพดให้เข้าไปในทางนั้นเส้นทางนั้นจะเป็นถนนปูนที่รกๆและยังมีการพูดถึงน้ำตกสาวิตรีอีกด้วยและถ้าหากว่าเดินทางไปตรงนั้นแล้วไม่พบจุดที่เครื่องบินตกแสดงว่าโดนผีป่าปิดบังตาไว้ แม้การติดต่อผ่านร่างทรงในครั้งนั้นจะพูดออกมาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เป็นการพูดที่ฟังดูเหมือนต้องปะติดปะต่อมีความยากลำบากในการตีความหมายในหลายๆ ครั้ง แต่สิ่งที่หลายคนเข้าใจตรงกันก็คือว่าการที่ไม่พบซากเครื่องบินในครั้งนั้นก็เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงวิญญาณอาถรรพ์ได้ปิดบังอำพรางตาเอาไว้ ซึ่งหลังจากนั้นครอบครัวของผู้สูญหายทั้งสองก็ยังไม่ละความพยายามยังไปขอให้พระภิกษุรูปหนึ่งนั่งทางในให้อีกซึ่งพระภิกษุรูปนั้นก็บอกถึงจุดที่เครื่องบินตกมีข้อความคล้ายๆกับร่างทรงแต่ถึงกระนั้นการค้นหาที่ยาวนานมากที่สุดครั้งหนึ่งโดยเป็นเวลาถึง1 ปีก็ได้สิ้นสุดลงเพราะว่าทีมค้นหาก็ยังไม่สามารถค้นหาจุดที่เครื่องบินตกได้ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของครอบครัวผู้สูญหายทั้งสองคนซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลากว่า3 ปีแล้วพวกเขาก็ยังไร้วี่แววของนักบินทั้งสองและซากของเครื่องบินที่ตกหายไป มีแต่คำเล่าขานของชาวบ้านที่ออกไปหาของป่าที่ว่ากันว่าพบซากเครื่องบินและเห็นนักบินฝึกหัดนั่งอยู่ข้างเครื่องบิน ไม่นานภาพดังกล่าวก็สลายไปเหมือนไอหมอกทำให้ต้องวิ่งกลับบ้านแทบไม่ทันภายหลังเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ทราบเรื่องดังกล่าวก็ได้เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าวแต่ก็ยังไม่มีวี่แววอย่างที่ชาวบ้านและพรานหาของป่าได้กล่าวถึงไว้เลย และทั้งสองเรื่องราวนั้นก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวแห่งความอาถรรพ์ของเรื่องราวผีบังตาของป่าดงพญาเย็นหรือในอดีตป่าแห่งนี้จะถูกเรียกว่าดงพญาไฟ ยังมีเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวอีกเป็นจำนวนมากที่เราอาจไม่เคยรู้และทำให้เราเห็นว่าเรื่องราวอาถรรพ์ผีพรางตานั้นอาจจะเป็นเรื่องจริงและเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับป่าอาถรรพ์ไปเสียแล้วนะครับและเรื่องราวอาถรรพ์เหล่านี้ก็คงเป็นเรื่องยากที่จะหมดไปจากผืนป่าแต่พวกเราในฐานะที่เป็นคนเมืองการเข้าป่าแต่ละครั้งก็ต้องพยายามที่จะไม่ประมาทและมีสติกับการเดินทางทุกครั้งเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของผีบังตาหรือผีพรางตานะครับ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าฉงนสงสัยซึ่งเป็นเรื่องราวของผีบังตาหรือผีพรางตานั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาครับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งหลงป่าไปถึง7วันซึ่งเป็นป่าที่มีชื่อว่าวังสองพี่น้องการหายตัวไปครั้งนั้นของชายหนุ่มคนนี้ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ได้ปูพรมค้นหาอย่างสุดความสามารถ หนุ่มคนนี้มีชื่อว่านายเจษฎาสังแก้วอายุ38ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลพิจิตรอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลานะครับสูญหายไปในป่าวังสองพี่น้องซึ่งเป็นป่าที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านของเขาหายไปตั้งแต่วันที่16สิงหาคม ในขณะที่เขาออกไปหากบกับเพื่อนๆและเขาจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้ที่ชายป่าและจากนั้นก็หายไปอย่างไร้วี่แววตลอดทั้ง7วันจนชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ช่วยกันตามหาอย่างพลิกแผ่นดินจนหลายคนคิดว่าเขาน่าจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ปรากฏเรื่องอัศจรรย์ขึ้นนะครับเพราะเมื่อเวลาประมาณ 7 นาฬิกาของวันที่ 23 สิงหาคมนายอำเภอนาหม่อมก็ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่าพบตัวนายเจษฎาแล้ว ขณะที่พบตัวเขา เขานั่งอยู่บริเวณริมลำธารซึ่งอยู่ในเชิงเขาลึกเข้าไปในชายป่าห่างจากจุดที่พบรถจักรยานยนต์จอดอยู่ประมาณ500 เมตรเท่านั้นสภาพร่างกายของเขายังดูแข็งแรงแต่มีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยเนื่องจากอดอาหารมาถึง7วัน เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจเช็คร่างกายของเขาอย่างละเอียดท่ามกลางความดีใจของญาติพี่น้องที่ระดมกำลังกันหามากถึง 300-400 คนจนหลายคนก็หมดหวังเพราะว่าตระเวนหากันจนทั่วป่าและผู้คนที่ตามหาก็มากมายขนาดนี้แต่ก็ยังไม่พบเจอตัวนายเจษฎาจนหลายคนมองว่าเขาต้องเสียชีวิตแน่ๆแต่กลับมาพบเจอหลังจากนั้นอีก7วันซึ่งนายเจษฎาก็นั่งอยู่ริมลำธารซึ่งทุกคนเดินหาจนทั่วไปหมดแล้ว และบริเวณนี้ทุกๆคนก็เดินผ่านมาตามหาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง นายเจษฎายังเล่าอีกนะครับว่าในช่วงเย็นของวันเกิดเหตุตนได้ออกไปหากบกับเพื่อนๆที่บริเวณลำธารชายป่าวังสองพี่น้องแต่จู่ๆก็เหมือนเกิดเหตุการณ์เดินวนซ้ำไปซ้ำมาอยู่ที่เดิมไปไหนก็ไม่ถูกตะโกนเรียกเพื่อนเพื่อนก็ไม่ได้ยินสุดท้ายก็นั่งอยู่ตรงลำธารคนเดียวและตลอดทั้ง7วันนั้นเจ้าหน้าที่และญาติพี่น้องรวมถึงประชาชนที่ช่วยค้นหาตัวเขาก็เห็นทุกคนและได้ยินเสียงเรียกเพราะเดินอยู่รอบๆจุดที่ตนนั่งอยู่แต่แปลกที่ไม่มีใครเห็นตัวเขาเลยและไม่มีใครได้ยินเสียงตัวเขาที่ตะโกนเรียก และช่วงที่นั่งอยู่ตรงลำธารนั้นก็ไม่รู้สึกหิวน้ำหรือว่าหิวข้าวอะไรเลยแต่ก็บอกกับตัวเองไม่ได้ว่าทำไมต้องนั่งอยู่ตรงนั้นจะทำอะไรก็ทำไม่ถูกงงงเบลอๆไปหมดจนกระทั่งชาวบ้านที่ออกมาตามหาพบตนซึ่งนั่งอยู่ตรงที่เดิมและพอผ่านไป7วันก็มีคนเห็นเขาจนในที่สุดก็พบตัวเขาแล้วก็กลับมาเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ทุกคนฟังได้นั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวแปลกประหลาดของนายเจษฎานะครับหนุ่มชาวสงขลาวัย 38 ปีที่เพิ่งเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นเมื่อปี 2560 นี่เองนะครับ เรื่องราวนี้เกิดที่จังหวัดสงขลาหลายคนมองว่าเรื่องราวอาถรรพ์ของผีบังตาหรือผีพรางตานั้นเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่ไม่น่าเชื่อแต่ก็ลบหลู่ไม่ได้นะครับจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากบุคคลเหล่านี้ซึ่งเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเป็นข่าวทั้งทางหน้าหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์นะครับ จะว่าเป็นเรื่องเหลวไหลก็คงไม่ได้แต่ถ้ามองในเชิงวิทยาศาสตร์แล้วล่ะก็ถ้าหลายๆคนเคยเข้าไปในป่าลึกหรือป่าดงดิบนะครับหลายคนก็คงเข้าใจว่าป่านั้นมีความกว้างใหญ่ไพศาลแถมในสถานที่ที่รกชัฏนั้นไม่ว่าจะมองไปทางใดก็ดูคล้ายกันไปหมดนะครับ บางครั้งในพื้นที่แค่ไม่กี่ร้อยเมตรแต่เวลาที่เราเข้าไปในป่าลึกนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลและบางครั้งเราก็ไม่สามารถจับต้นชนปลายได้ถูกเลยทีเดียวนะครับบางครั้งคนที่เดินป่าอยู่เป็นประจำก็ยังหลงยังคงจำเส้นทางผิดพลาดทั้งที่เดินอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับ ดังนั้นคนที่เดินป่าพรานป่าหรือนักวิชาการที่ทำงานในป่าก็มักจะต้องหักกิ่งไม้หรือใช้มีดฟันต้นไม้ไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ไว้บอกตัวเองว่าเส้นทางนี้เราเคยเดินผ่านมาแล้วและมันอาจจะช่วยไม่ให้เกิดการหลงป่าขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวอาถรรพ์ที่บอกว่าเวลาเราพูดกับคนอื่นแล้วไม่มีใครได้ยินเราสามารถมองเห็นคนอื่นที่เข้ามาตามหาเราได้แต่บุคคลเหล่านั้นกลับมองไม่เห็นเราอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องนี้ก็คงเป็นความลับความอาถรรพ์ของป่าต่อไปนะครับ จึงมีคำกล่าวไว้ว่าความลี้ลับความอาถรรพ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูตผีปีศาจและสัตว์ร้ายในป่านั้นไม่เคยปราณีผู้ที่ย่างกรายเข้าไปในป่าอย่างประมาทและเย่อหยิ่งและจะตอบแทนในสิ่งที่ผู้นั้นได้ล่วงละเมิดหรือลบหลู่ด้วยความตายและหายนะอย่างน่ากลัวเกินจะอธิบายเลยนะครับ แม้ช่วงหนึ่งที่พลังลึกลับแห่งป่านั้นจะถูกลืมเลือนไปแต่ทุกวันนี้บางสิ่งบางอย่างมันก็จะกลับมาเตือนมนุษย์อย่างพวกเราว่าอย่าล่วงล้ำอย่าลบหลู่หรือเข้าไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่เคารพ การที่คนเราจ้องแต่จะหาผลประโยชน์จากป่าจ้องจะทำลายบ้านหลังที่สองของตนเองก็อาจทำให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยดินถล่มและอื่นๆอีกมากมายนะครับและนั่นน่าจะเป็นอาถรรพ์ที่รุนแรงที่สุดเท่าที่มวลมนุษย์จะได้เคยสัมผัสมานะครับ หากว่าคนเรายังไม่หยุดทำลายป่า ป่าก็ย่อมจะไม่หยุดและนั่นก็อาจทำให้เกิดสงครามระหว่างป่าและผู้คนในอนาคตอันใกล้อย่างแน่นอน และเมื่อนั้นเราคงจะได้เห็นกันว่าอาถรรพ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ป่าจะทำร้ายมนุษย์มันเป็นอะไรกันแน่ ได้ยินอย่างนี้แล้วนะครับพวกเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์รักษาป่าและธรรมชาติเอาไว้นะครับแน่นอนว่าถ้าหลายคนไม่เชื่อในเรื่องอาถรรพ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ขอให้เชื่อในเรื่องของธรรมชาตินะครับ ถ้าเราไม่มีป่าโลกเราก็จะร้อนเราไม่มีป่าต้นน้ำเราก็จะไม่มีแม่น้ำลำธารและไม่มีน้ำจืดให้เราได้กินได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นป่าและสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างเรามากๆเลยนะครับ หากท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน Official ได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ และหากท่านผู้ชมชอบเรื่องราวแบบนี้ท่านผู้ชมก็สามารถอุดหนุนได้นะครับกับหนังสือจากสำนักพิมพ์เพชรประกายท่านผู้ชมสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Facebook สำนักพิมพ์เพชรประกายขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ